สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูเป็นรถยนต์ไฮบริดนะครับ จากค่ายนิสสันเป็น Nissan X-Trail ตัว 2.0V Hybrid นะครับ ปี 2018 คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ ไมล์น้อยด้วยคันนี้ไมล์ 49,000 เองครับ ได้รถปี 18 นะครับ สภาพสวยๆเลยคันนี้ ตอนนี้รถไฮบริดได้กลับมาได้รับความนิยมนะครับ ด้วยเทคโนโลยีด้วยการซ่อมบำรุงนะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผมกับเทคโนโลยีที่เราได้มานะครับ ความประหยัดน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คันนี้ทะเบียนสวยนะครับตอง12ภายนอกสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยครับสภาพเดิมไม่มีชนเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมขอพาดูรอบคันก่อนนะครับ พอ X-Trail เนี่ยมันเป็นมือสองนี่ราคานี่น่าใช้จริงนะครับ 600,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย ได้รถระดับนี้ไปใช้เลยนะครับ เราก็เป็นตัวไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมันนะครับ สบายใจได้บางคนจะห่วงว่าโอ้ยใช้รถแบบนี้กลัวเรื่องน้ำมันนะครับ ถ้าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนี่ประหยัดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านท้ายก่อนนะครับ ขออนุญาตหยิบกุญแจนิดนึงโอเคครับ ตัวนี้ครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจคีย์เลสนะครับ ลูกไข่ครับตัวนี้ก็ฝาท้ายนะครับ เปิดด้วยรีโมทได้ ครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้งานสะดวก โอเค ดูสภาพกันนะครับ ถ้า X-Trail อะครับ ถ้าเป็นในส่วนของตัวไฮบริดนะครับ อย่างผมเคยเรียนไว้นะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีในส่วนของแถวที่3นะครับ เขาจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดแทนนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีเบาะแถวที่3ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนช่องใส่ของครับ เวลามีของมีกลิ่นของเปียกอะครับ อย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ใส่ในช่องนี้ได้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ไฮบริดที่อยู่ด้านในนี้ครับ เบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ตัวนี้ดึงที่ก้านตัวนี้ขึ้นมานะครับ สามารถพับลงไปได้นะครับ แยก 60-40 นะครับ เผื่อบางทีมีสัมภาระที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถพับใช้งานได้สะดวกเดี๋ยวผมให้ดูสภาพนิดนึง เนี่ยครับ รอยปั๊มนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนเลย ครับผม นะครับ น็อตต่างๆนะครับ ไม่มีรอยไข นะครับ ตัวเพจตัวนี้ครับไม่มีรอยถลอกนะครับ เจ้าของเดิมใช้รักษาคันนี้ เพราะบางทีจะมีแบบรอยถลอกรอยอะไรบ้างคันนี้สวยๆเลยครับ น็อตด้านขวานะครับ เดิมๆไม่มีรอยไข รอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มนะครับ ปิดนอกจากรีโมทนะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า จะพามาดูด้านในนะครับ ขออนุญาตกดล็อกก่อน ภายในนะครับถ้าเป็นตัว V เนี่ยของเขาภายในจะเป็นสีดำนะครับเบาะหนังเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะนิดนึงนะครับคันนี้ สภาพสวยเลยนะครับเนี่ย ไม่มีรอยขาดรอยถลอกรอยขีดข่วนนะครับหนังเดิมๆจากโรงงานเลยตัวนี้เบาะแน่นๆเลยตัวนี้ก็จะมีที่ เท้าแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วไว้ให้ด้วย มีในส่วนของแอร์ผู้โดยสารด้านหลังเดี๋ยวผมลองพับเบาะให้ดูนะครับเนี่ยครับใช้งานง่ายอยู่ครับดึงแค่นี้ครับแล้วก็พับลงมาเนี่ยแล้วเขาจะเรียบเลยนะครับตัวนี้ จะเสมอกับพื้นด้านหลังเลยครับผม ครับ ในส่วนของแผงข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลายเคฟล่านะครับให้อารมณ์สปอร์ตดีตรงนี้ก็บุด้วยหนังนะครับ พอจริงๆเนี่ยมันเป็นมือสองนี่น่าใช้ครับด้วยราคาเนี่ยที่ลงมาค่อนข้างเยอะกับเทคโนโลยีที่เราได้ด้วยความประหยัดน้ำมันเนี่ย X-Trail Hybrid นี่น่าใช้ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเบาะคันนี้นิดนึงนี่ผู้โดยสารนะครับ สภาพสวยนะครับฟองน้ำแน่นๆ ครับด้านคนขับ เนี่ยครับที่ผมชอบให้สังเกตดูก็คือนี่ในส่วนของปีกเบาะตัวนี้ครับ คือเนี่ยไมล์คันนี้มันประมาณ 49,000 เนี่ยครับดูครับเนี่ยคือปีกเบาะเนี่ยยังแน่นๆอยู่ไม่ยุบไม่ย้วยนะครับบ่งบอกถึงการใช้งานและยิ่งถ้าเป็นรถยกสูงเนี่ยตัวเนี้ยเวลาเราลงเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเป็นการใช้งานหนักๆเนี่ยตรงเนี้ยฟองน้ำตรงเนี้ยจะยุบก่อนหรือมีรอยขาดอันนี้ก็เบาะหนังเดิมๆนะครับจากโรงงาน เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับด้านคนขับ8ทิศทางนะครับ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาเนี่ยของเขาก็จะมีนี่ครับไม่ทราบเห็นไหมมี side airbag ให้ด้วยนะครับแอร์แบ็กด้านข้างนะแล้วก็ในส่วนของคู่หน้านะครับมาตรฐาน มาดูด้านข้างนี่ ตัวนี้ครับถ้าใช้งานหนักๆเนี่ยเท้าแขนเนี่ยตัวนี้จะขาดมีฟองน้ำยัง แน่นๆอยู่เลยครับ กระจกนะครับไฟฟ้า4บานนะออโต้ด้านคนขับนะครับมาตรฐานกระจกหูช้างมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เป็นลายเคฟล่านะครับ ตรงเปิดฝาท้ายนะครับสามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับของผู้โดยสารไอ้คนขับนะครับระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับมีระบบ Eco Mode ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพา มาสตาร์ทรถดู เลขไมล์กันนิดนึงตัวนี้ก็เป็น push start นะครับอยู่นะโอเคนะครับ ถ้าเป็นระบบไฮบริดนี่สตาร์ทขึ้นมานี่เงียบๆเลยครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 49,900 นะครับ ไมล์ค่อนข้างน้อยครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพคอนโซลนิดนึง นะครับ ไม่มีรอยถลอกรอยแตกหักนะครับ สภาพสวยครับ ครับไล่ลงมานะครับตรงนี้ มีในส่วนของ กล้องรอบคันให้ด้วยนะครับใช้งานสะดวกครับกล้องรอบคันเนี้ย ครับ ตัวนี้มีระบบ Navigator ให้ด้วยนะครับ การ์ดน่าจะถอดเก็บขึ้นนะตัวนี้ การ์ดน่าจะยังไม่ ครับ ลองใช้งานดูนิดนึงต้องใส่โค้ด เนี่ยครับ มีระบบ Navigator แผนที่นะครับให้มาเลยครับ ไล่ลงมาก็เป็นแอร์นะครับระบบดิจิตอลนะครับ มีระบบ auto นะครับตัวนี้ เป็นระบบ Duo ด้วยแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ ไล่ลงมาตรงนี้ก็เป็นที่จุดชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับสายเสียบ USB AUX นะครับอยู่ด้านใต้คอนโซล ไล่มาเป็นเกียร์นะครับสามารถตัวนี้ปรับเป็น manual ได้นะครับบวกขึ้นลงนะครับเป็น Steptronic ครับผมตัวนี้เป็นตัวท็อปก็จะมีระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่จะไม่ใช่ full time นะครับเราสามารถตั้งได้นะครับเป็นขับ2นะครับ auto หรือว่า diff lock นะครับ ระบบ เครื่องนะครับช่วยหน่วงนะครับเวลาลงทางลาดชันตัวนี้ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือมีในส่วนของแอร์ตรงนี้ให้ด้วยเวลาระวังพวกเครื่องดื่มเย็นนะครับสามารถเปิดตรงนี้นะครับมันก็จะเหมือนช่วยรักษาความเย็นได้ด้วยเปิดปิดได้นะครับ มีช่องเลื่อนเปิดปิดให้ด้วยครับ ไล่มาที่พวงมาลัยนะครับก็มีระบบ multifunction นะครับด้านซ้ายนะครับก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับเรียกดูข้อมูลนะครับจากจอ onboard ตรงเรือนไมล์ตัวนี้ครับผมครับด้านขวาก็เป็นระบบ Cruise Control นะครับให้ด้วยพร้อม มาดูที่เก๊ะนะครับตัวนี้เก๊ะก็จะมีจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ให้อีก1จุดครับผม นะครับสำหรับคันนี้นี่โอ้โหสภาพนี่คือป้ายแดงเลยครับถ้ามองหา X-Trail Hybrid อยู่นะครับ ลองแวะมาดูคันนี้ได้หรือหารถยนต์ไฮบริดราคาประมาณ 600,000 กว่าเนี่ยครับคันนี้คุ้มค่าจริงครับ ลองแวะมาดูได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องเดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบกันครับ ครับผมพามาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ มาดูสภาพกันนะครับ สติกเกอร์เดิมๆนะครับของโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงนะครับรอยเม็ดอาร์ครอยปั๊มนะครับรูกลมนะครับรอยเม็ดอาร์คคมชัดนะครับแนวซิลิโคนนะครับเดิมๆจากโรงงานนิ่มๆเลยครับนี่ จิกไปนี่รอยเล็บขึ้นเลยนะครับอย่างนี้ นะครับ ไล่ลงมาดูนะครับในส่วนของน็อตฝากระโปรงครับ นี่ครับ ไม่มีรอยบิ่นรอยไขนะครับได้สภาพเดิมนี่ครับ น็อตหัวโช้คสีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยครับคันนี้ เดี๋ยวขยับมานิดนึงเนี่ยครับ ไล่ให้ดูแก้มนะครับ ไล่มาที่คานหน้าครับ นี่ครับกระจังหน้านี่หมุดพลาสติกจะไม่มีรอยงัดเลยนะครับไม่มีรอยงัดรอยบิ่นเลย นะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ ไล่มาที่แก้มซ้ายนะครับ สภาพสวยครับคันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับ สบายใจได้เนี่ยครับน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ไม่มีรอยไขเหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์นี่ตัว 2,000 ซีซีนะครับไฮบริดนะครับพ่วงด้วยระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ครับสภาพเครื่องยนต์ก็แห้งๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมัน นี่ถ้ากำลังมองหารถยนต์ไฮบริดอยู่นะครับลองแวะมาดูคันนี้ได้นะครับสภาพสวยจริงครับด้วยสภาพเดิมๆเลย สำหรับ Nissan X-Trail นะครับ 2.0V นะครับไฮบริดตัวท็อปปี 2018 นะครับของเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ 682,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับจะมีรถสวยๆใหม่ๆนะครับมาลงให้ดูอยู่เสมอ หรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ